ด่วนวิธีเติม item code รับผลไม้ฟรี 100 ชิ้นต่อตัวละครสูงสุด 1,800 สวัสดีครับผมเอ็มคุง StopsGame หยุดหัวใจไว้ที่เกมวันนี้วันที่ 26 ธันวาคม ปี 2567 วันนี้นะครับเขามีการแจก item code นะฮะวันนี้เป็นวันแรกที่จะแจกแล้วก็เดี๋ยวจะมีวันพรุ่งนี้วันต่อๆไปนะครับจนกระทั่งน่าจะหมดสิ้นปีนี้ ซึ่งวันนี้เป็นการแจกโค้ด 100 ผลไม้ต่อ 1 ตัวละคร แสดงว่าเราสามารถรับได้สูงสุดที่ 18 ตัวละครก็ 1,800 ชิ้น วิธีการเติมยังไงที่ไหนอย่างไร พิมพ์ว่าอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะ Richman Shop โน 1 เรื่องเติมเกม เติมเกม Ragnarok ถูกที่สุด คุ้มที่สุด ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ไม่ว่าจะเป็น Ragnarok Origin Ragnarok X Next Generation Ragnarok Classic ที่เราคุ้นเคย และ Ragnarok ภาคอื่นมีให้เติมมากมาย เติมได้ทั้งเว็บและ Line Richman Shop เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ ผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน มีบริการเติมเกมชั้นนำมากมาย ตลอด 24 ชั่วโมง ต้องที่ Richman Shop เท่านั้น เพื่อนๆเข้ามาในเกมนะครับให้เราวาร์ปไปที่เมืองอิสูตรนักดาบนะครับผมไปนักดาบก็ผมอยู่กิฟก็ไปพรก่อน หลังจากพรก็ไปนักดาบ จากนักดาบก็อยู่นักดาบมาแหละถูกแล้วนะ <laughs> เพื่ออะไรก่อนนะ นักดาบโอเคพอเราวาร์ปมาที่นักดาบนะครับให้เดินตรงขึ้นมาตรงนี้นะเห็นไหมคนเดินเยอะเลยนะ ปึ๊บเป็นไงฮะคนเยอะไหมฮะผมบอกแล้วให้เอาตัวละครมาทิ้งไว้ก่อนนะฮะตอนใน stream เนาะเพื่อนๆก็ติดตาม stream ได้นะครับแทบทุกวันเลยนะประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะฮะ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมตรงนี้ ซูมให้ดูนะครับตัวที่ผมมาเมาส์ไปวางตรงนี้ ชื่อเนคาลิง เราคลิกไปเลยฮะปุ๊บ มันจะขึ้นตัวนี้มาเราก็เลือกเป็นอันบนเลยฮะกดโอเคไปเดี๋ยววิธีการเติมนะครับให้เพื่อนๆเนี่ย copy <laughs> เสียงตกร่อนเลยนะวิธีการ copy นะผมบอกก่อนเพื่อนๆที่ copy แล้วมันจะขึ้นเป็นแบบตัว question mark นู่นนี่นั่นเนี่ยแสดงว่าเพื่อนๆอาจจะทำผิดวิธีครับผมจะแนะนำให้ครับก็คือว่าวิธีการ copy อันดับแรกให้เพื่อนๆเนี่ยเปลี่ยนแป้นคีย์บอร์ดของเรานะครับให้เป็นภาษาไทยก่อนขวาล่างจอบน PC เพื่อนๆเห็นไหมครับตอนนี้เป็นภาษาอะไรอยู่ครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษให้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนโอเคไหมฮะพอเราเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเสร็จปุ๊บเรา copy ในโค้ดอยู่ข้างล่างถ้าเพื่อนๆ double click รัวๆเนี่ยมันจะเป็นคุมแถบถูกไหมฮะทั้งหมดจนถึงเว้นวรรคด้วยเพื่อนๆก็กด Ctrl C Copy เลยฮะ เสร็จแล้วมาที่หน้าจอเกมนะครับให้กด Ctrl V ดูนะครับเห็นไหมอันนี้ผมไม่ได้พิมพ์นะมีเว้นวรรคเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถจะ Copy ด้วยวิธีการนี้ได้ ไม่ต้องมานั่งพิมพ์เองนะฮะโอเคเดี๋ยวผมลองกดดูว่าได้จริงหรือเปล่านะครับ โอเคไปนะครับนี่เห็นไหมผลไม้ขึ้นแล้วนะครับนี่คือเป็นวิธีการ Copy แบบง่ายๆนะฮะเพื่อนๆสามารถไปใช้เทคนิคนี้ได้เลยนับแต่นี้เป็นต้นไปเวลาเปลี่ยนภาษานะสำคัญนะนั่นก็คือเราจะได้เจ้าตัวผลไม้มาแล้วนะครับเราก็กด Alternate E ขึ้นมานะเราก็ได้มาเป็น100ผลไม้เรียบร้อยแล้วนะครับเอาเรื่องนะฮะขอเสียงปรบมือด้วยครับ หาอีรูจากไหนก้อนหาอีรูจากไหนก้อน <laughs> ต้องไปหาอีรูเพื่อมาตีบวกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากได้ผลไม้นะครับผลไม้ทำอะไรได้บ้างนะฮะหนึ่งสามารถไปตีเจ้าตัวกระเป๋าพึ่งได้ แบบไม่แตกนะครับในดันกิจกรรม3ปี2สามารถตีชาโดฟ้าได้แบบไม่แตกนะครับอยู่ในกิจกรรม3ปีและข้อที่3ครับก็คือสามารถเอาไปแลกการ์ดตัว O ตัว C แล้วก็เลข3ซึ่งการ์ดเหล่านั้นเนี่ยรวบรวมเสร็จก็เอาไปแลกมาเป็นหมวกกิจกรรม3ปีได้นั่นคือสิ่งที่น่าสนใจกับการแจกกิจกรรมท้ายปีนะฮะมอบความสุขแก่ผู้คน โดยเฉพาะคนที่ฟาร์มอีรูมาขาย <laughs> โอเค ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เป็นคลิปสั้นขยันซอยถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์ไม่น้อยก็น้อยมากเนี่ยฝากเพื่อนกดถูกใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับมาเจอกันในช่วง stream ทุกวันเลยนะประมาณ 2 ทุ่มครึ่งเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอทุกคนโชคดีครับ